รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group ร่วมกับ นิตยสาร Home Buyers Guide
อ๋ออคุณผู้ชมครับบ่ายโมงแล้วครับวันอาทิตย์แบบนี้เจอกันอย่างนี้แหละนะฮะเวลาดีๆที่จะพาคุณเนี่ยไปดูทำเลเด่นๆโครงการดีๆครับกับ Home Buyers Guide และผมแอนดี้เขมมุกสวัสดีครับสบายดีกันหรือเปล่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นี่เข้าสู่เดือนที่สามแล้วมีนาคมแล้วคุณผู้ชมครับปีแพะแพะต้องรับอะไรครับไม่รับบาปแล้วรับแต่ทองเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเงินเดือนก็ขึ้นโบนัสก็ได้ตรุษจีนแต๊ะเอียก็ได้กันโอ้โหอั่งเปาเต็มที่เลยใช่ไหมเก็บตังค์กันบ้างหรือเปล่าเงินอยู่ในกระเป๋าเยอะแค่ไหนครับต้องเยอะนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณไปดูนะฮะบอกได้เลยว่าเห็นแล้วอยากได้ทันทีเลยจะเป็นที่ไหนนั้น มีเงินชัวร์นะ บายครับ
พระรามเก้ารัชดา ทำเลแห่งอนาคต New ซี บี ดี แห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร อาคารสำนักงานขนาดใหญ่ขึ้นเพียบ คอนโดเปิดใหม่ตรึม ราคาเริ่มล้านกว่าบาท จนถึงตารางเมตรละแสนกว่า อวดโฉมใหม่ใช้ไลกว่าเดิม การ์เด้นอโศกพระรามเก้า รีโนเวทใหม่หมดจด ตั้งแต่แลนด์สเคปจนถึงภายในห้องพัก สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง สอง ล้าน ไม่ต้องปวดหัวกับปัญหาที่จอดรถอีกต่อไป เมซองการ์เด้นแจ้งวัฒนะ คอนโดที่ให้คุณมากกว่า ที่จอดรถเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดิน สาม ไร่ มีแค่ เจ็ดสิบเก้า ยูนิตเท่านั้น จับจองได้ในราคาสบายกระเป๋า
ให้ตายสิพบผ่าคุณผู้ชมครับนี่แหละครับนี่ที่เขาเรียกว่า ซี บี ดี ครับเป็นศูนย์กลางของย่านธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้นอีกไม่ช้านี้ต้องบอกเลยครับนี่คือทำเลพระรามเก้าครับผมพระรามเก้าหลายคนนะครับก็นึกถึงนะฮะว่าบริเวณสี่แยกนี้เนี่ยโอ้โหติดกับรัชดาภิเษกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ได้จริงๆหรอเป็นไปแล้ว เอ็ม อาร์ ที ก็มีศูนย์การค้าเยอะแยะเซ็นทรัลก็อยู่ฝั่งนี้เทสโก้โลตัสก็อยู่นู่นตรงไปอีกนิดนึงก็เป็นบิ๊กซีอะไรมันเจริญเติบโตเร็วขนาดนี้คุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือโอกาสของคุณแล้ววันนี้แอนดี้พาคุณมาที่นี่เพราะว่าที่นี่ คุณกำลังจะได้เห็นความอลังการที่เขาบอกว่า ถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่จะเป็นเขาเรียกว่าติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกเลยทีเดียว
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย ชวนชื่นโมดัดวิภาวดี ทาวน์โฮม สาม ชั้นติดถนนวิภาวดี ใกล้แยกหลักสี่ เริ่ม สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท โทร หนึ่งหกสองสอง กด ศูนย์สอง คุณอะไรเวสเกต เมืองที่อยู่อาศัยสมบูรณ์แบบที่สุดในบางบัวทอง ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง โทร ศูนย์ สองหนึ่งห้าศูนย์ หกเจ็ดสี่สี่ หก ล็อก สาม คอนโดสุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ใกล้ บี ที เอส เปิดใหม่พร้อมเข้าอยู่ one bedroom เริ่ม หนึ่งล้านบาท
ถ้าพูดถึงทำเลพระรามเก้านะครับหลายคนก็ต้องนึกถึงบริเวณสี่แยกพระรามเก้าใช่ไหมครับที่ตัดกับถนนรัชดาภิเษกอ่ะไม่ต้องชมอันนี้ไม่ต้องถามอับดุลก็ได้ถามแอนดี้แอนดี้ก็รู้เพราะเป็นย่านที่พีคที่สุดครับเจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับมีทั้งห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่โรงแรมคอนโดมิเนียมแล้วก็อาคารสำนักงานขนาดใหญ่อีกหลายหลายแห่งครับแล้วก็ big project ที่ผมอยากให้สร้างเสร็จเร็วๆเหลือเกินเลยนั่นก็คือ The Super Tower ครับตึกสูงริมถนนพระรามเก้าที่มีความสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชั้นหรือหกร้อยกว่าเมตรเลยทีเดียวครับและว่ากันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับที่ตึกนี้สร้างเสร็จก็จะติดอันดับหนึ่งในสิบของตึกที่สูงที่สุดในโลกเลยครับโอ้ my god ดังใหญ่แล้วนะครับพระรามเก้าทั้งหมดนี้นะครับเป็นที่มาของนิยามคำว่า New ซี บี ดี หรือว่าศูนย์กลางธุรกิจแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครที่ย่านพระรามเก้าเขาได้รับมาครับและแน่นอนว่าเป็นศูนย์กลางทั้งทีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายก็ต้องครบครันตามมาด้วยครับรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ก็มี Airport Link สถานีมักกะสันก็อยู่ใกล้ๆทางด่วนทางลัดถนนสายหลักสายรองโอ้โหครบทุกอย่างเลยแต่ชั่วโมงเร่งด่วนรถก็ยังติดมหาศาลอยู่เลยนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับและทำใจกันหน่อยละกันเอถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ย้ายมาอยู่แถวนี้เลยดีไหมครับมีบ้านใกล้ที่ทำงานก็สบายอกสบายใจมาครับมาดูดีกว่านะครับเพราะว่าแถวนี้เนี่ยคอนโดมิเนียมมีให้คุณเลือกเยอะแยะเลยราคาก็หลากหลายอย่างแบรนด์ดังๆติดถนนใหญ่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าฝั่งทางนี้เลยนะครับก็ตารางเมตรละอืมแสนกว่าบาทโอ้ยอะไรจะอุทานดังขนาดนั้นคุณผู้ชมครับถ้า budget ไม่เยอะก็ถอยเข้าซอยสิครับประเภทอาคาร low rise ก็ยังมีอีกเยอะเลยห้องเนี่ยยี่สิบกว่าตารางเมตรก็สักประมาณล้านเจ็ดล้านแปดราคาก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือพระรามเก้ารัชดาทำเลดีมีอนาคต บ้านอยู่ใกล้ผมด้วยนะครับ ดูไปดูมาแล้วคุณผู้ชมครับมันเจริญจริงๆเลยครับโอ้โหแต่แน่นอนครับคำว่าเจริญนั้นก็จะมีคำว่ารถติดตามมาด้วยแต่ถ้าคุณมีนะไม่ว่าจะเป็นคอนโดมีบ้านแถวนี้นะผมบอกเลยว่าคุณเจริญรุ่งเรืองแน่นอนคุณจะไม่รุ่งริ่งแบบนี้ <laughs> นะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะให้คุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาดูที่อยู่แถวนี้กันดีกว่าครับผมมีอยู่หนึ่งที่ซึ่งอยู่ประมาณนี่เลี้ยวแล้วตรงไปตรงนี้เลยนะถึงเลยครับที่แห่งนี้มีชื่อว่า Garden อโศกพระรามเก้าเขาบอกที่นี่นะ สวยมาก ครบวงจร สวยคนนะสวยมาก
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย Workplace คอนโดมิเนียมสุขุมวิท ร้อยเจ็ด พบกับความใกล้เพียงแค่เก้า ร้อยห้าสิบ เมตรจาก บี ที เอส Bearing โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ หก หก สอง สอง แวรี่คอนโดสุขุมวิท เจ็ดสิบสอง คอนโดใหม่พร้อมอยู่ กู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง แปด นาทีจาก บี ที เอส Bearing โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด แปด แปด
สวัสดีค่ะคุณแอนดี้ อ๋อโอเคค่ะเออคุณแอนดี้อยู่ตรงไหนคะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่การ์เด้นอโศกพระรามเก้าครับ
อ๋ออ๋อตุ๊กตาอยู่ใน Battle Dance Suite อะค่ะ อ๋ออ๋อตุ๊กตาเห็นคุณแอนดี้แล้วค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ้าวครับ โอเคครับครับเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแอนดี้สวัสดีค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะยังไงเชิญนั่งก่อนค่ะค่ะ
คุณตุ๊กตาสวัสดีครับรอนานไหมครับ โอ้โห ขอบคุณครับ แม่สวยจังเลยนะครับแต่
ค่ะ
เอ๊ะมันคุ้นๆยังไงไม่รู้นะฮะใช่หรือเปล่าที่ที่มีสระว่ายน้ำใหญ่ๆเลยที่อยู่ข้างบนนะฮะดาดฟ้า
ใช่เลยคุณแอนดี้เคยมาแล้วใช่ไหมคะ
คิดว่านะครับเคยพาคุณผู้ชมมาดูแล้วทีหนึ่งนะฮะ
อ๋อใช่ค่ะตอนนั้นที่คุณแอนดี้มาเนี่ยต้องเท้าความนิดนึงคือข้างบนเนี่ยเขาจะมีสระว่ายน้ำทางด้านบนที่เป็นขนาดใหญ่เลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
ครับ ถูก
ทางบริษัท เอ คิว Estate นะคะเข้ามาพัฒนาโครงการในส่วนตรงนี้ก็คือมาปรับปรุงพื้นที่สีเขียวให้มันเพิ่มขึ้นอย่างที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยเราค่อนข้างเยอะเต็มเต็มพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลย ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้เรานั่งอยู่บริเวณร้าน Better Than Sweet
อืม
นะคะค่ะ
และรู้สึกว่าข้างหน้านี่ก็มีแฟมิลี่มาร์ทด้วย
ใช่ค่ะซึ่งเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่าและนอกเหนือจากตรงนี้แล้วมีอะไรอื่นๆอีกไหมฮะ
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยของเราก็จะมีเป็น laundry ค่ะซึ่งเป็นใช่เป็นลักษณะของการหยอดเหรียญมีทั้งเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้า
มี laundry room ด้วย อ่ะนี่ก่อนยังไม่ได้แนะนำคุณผู้ชมเลยขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่การ์เด้นอโศกพระรามเก้านะครับแน่นอนครับเรามาพูดถึงคอนเซปต์ของที่นี่ดีกว่ามีอะไรที่เป็นคอนเซปต์อื่นบ้าง
คอนเซปต์ของโครงการ Garden อโศกพระรามเก้าของเราอะนะคะก็คือจะเป็นลักษณะเหมือน My Pleasure ชีวิตดีอยู่สนุกถูกกว่าเช่าชีวิตดีเนี่ยของเราเนี่ยก็คือว่าเรามีส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะในโครงการอย่างเช่นฟิตเนสที่ใหญ่มากนะคะซึ่งอันนี้ใหญ่จริงๆคือให้มากกว่าเยอะๆจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอ่ออยู่สนุกอยู่สนุกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบ
ครับ อืม
นะคะ คือตรงนี้เนี่ยเราให้ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลย
แล้วแล้วแล้วจำนวนห้องอะไรเหมือนเดิมหมดไหมฮะ
จำนวนห้องเหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่าง
ประมาณเท่าไหร่ฮะยังไง
หกร้อยสามสิบ ยูนิตค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องนะคะของเราเนี่ยจะมีแบ่งเป็นห้องสตูดิโอนะคะเอ่อ studio type เนี่ยของเราจะเริ่มที่ ยี่สิบหก ตารางเมตร
และนอกเหนือจาก ยี่สิบหก ตารางเมตรนี่มี อื่นๆอีกไหมฮะ
ก็ของเราจะมีเป็น หนึ่ง ห้องนอนค่ะซึ่งหนึ่ง
ครับ
ห้องนอนเนี่ยพื้นที่จะเริ่มตั้งแต่ สามสิบสาม ตารางเมตรนะคะจนถึง
โอเค
สามสิบเก้า ตารางเมตรและใหญ่กว่านั้นเนี่ยจะเป็น
อือฮึ
หนึ่ง ห้องนอนขนาดสวีทนะคะ ซึ่งพื้นที่จะอยู่ที่ สี่สิบสาม ถึง เจ็ดสิบหก เลยทีเดียว แต่ยังไม่หมดนะคะ
ฮะ
ยังมีอีกค่ะ เป็นสองห้องนอน
อะไรครับ เท่าไหร่ฮะ
ซึ่งไซส์ใหญ่ใหญ่เลย หกสิบหก ตารางเมตร
เยี่ยมเลยครับฟังดูแบบนี้แล้วผมว่าอยากเห็นห้องแล้วว่าจะมีการปรับปรุง
ได้
decorate อะไรไปแค่ไหนแล้ว
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
ไปไหมครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ว้าว
เป็นไงคะ
โอ้โห ใหญ่จังเลยอ่ะ
สวยไหมคะ
สวยมากเลยครับ อุ้ยน่ารักมากเลยห้องอ่ะ
ห้องนี้เป็นห้องไซส์ขนาดประมาณหนึ่งห้องนอน
เดินเข้ามาเป็นครัว มีตู้น้อยนักนะจะเห็นตู้เย็นแบบอยู่คนละฝั่งกับครัวนะครับอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ แต่ห้องมันจะดูเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ คือเราจะเน้นส่วนของห้องนั่งเล่น แต่อย่างที่บอกคือเฟอร์นิเจอร์ที่คุณแอนดี้เห็นทุกอย่างอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ให้ตามนี้เลย
ให้อย่างนี้เลยเฟอร์นิเจอร์นี้โต๊ะนี้
ใช่ครบ รวมใช่
ที่วางอย่างนี้
ทีวีด้วย
ว้าว
นอกจากเฟอร์นิเจอร์แล้วยังให้เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูห้องนอนครับ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูด้านในค่ะเชิญค่ะ
มาเลยครับ อุ้ยห้องนอนก็ใหญ่นะ
ไซส์ใหญ่ไหมคะ มี walk-in closet ด้วยนะคะ
เออ ว้าว ว้าวนี่ดอกฟ้าอีกด้วย
ใช่ รวมถึงผ้าม่านทุกอย่างคือเราให้ทั้งหมดเลย เตียงฟูกนะคะ
มีห้องน้ำด้วยเดี๋ยวไปดูห้องน้ำหน่อยสิ
เชิญค่ะ
อันนี้ให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ให้หมดเลยค่ะ เชิญค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ walk-in closet ค่ะ
ครับ
นี่จะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยค่ะ
ว้าวโอ้โห
นี่ ได้ไซส์ใหญ่เลย หรือคุณแอนดี้จะไม่ใช้จะทำเป็น walk-in closet ใหญ่กว่านั้นก็ได้
สวยมากใช่ไหมคุณผู้ชมครับแหมต้องบอกเลยว่าเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อว่าจะปรับเปลี่ยนพัฒนาทุกอย่างได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ มีอะไรอยากจะบอกคุณลูกค้าไหมฮะที่จะมาเป็นลูกบ้านให้กับคุณ
ค่ะ โอเค ก็คือตรงนี้นะคะ ส่วนของเอ่ออย่างโครงการ Garden เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมครันละ แล้วก็ในส่วนของการเดินทางนะคะ
ครับ
ซึ่งสะดวกสบายมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะคะ
อืม
ถ้าเกิดไม่รีบมาไม่ได้แล้ว เพราะตอนนี้โปรโมชั่นสุดๆเลย จริงๆ โปรโมชั่นพิเศษมากๆนะคะ โครงการเนี่ยของเราเนี่ยจะเริ่มที่ หนึ่งจุดหก ล้าน เป็นห้อง studio type ยี่สิบหก
ครับ
ตารางเมตรนะคะโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยของของของเราเลยนะคะ
อืม
ก็คือจะมีฟรีค่าส่วนกลาง สามสิบ บาทต่อตารางเมตร ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องชำระเลย หนึ่ง ปี
ว้าว
นะคะ แล้วก็ฟรีเงินกองทุนส่วนกลางนะคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือฟรีฟิตเนสสระว่ายน้ำ นอกจากนั้นถ้าเกิดลูกค้าจ่ายจอง พร้อมทำสัญญาเนี่ยเรามีโปรโมชั่นร่วมกับบัตรเครดิตนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเลย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยเหมือนกันนะครับที่สละเวลาของคุณนะพาเรามาดู
ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณแอนดี้ด้วยจริงๆขอบคุณค่ะ
ที่สวยๆ ขอบคุณตุ๊กตามากๆครับ ฝากด้วยนะครับหนึ่งเท่าไหร่นะ
หนึ่งจุดหก ล้านค่ะ
หนึ่งจุดหก ล้านเริ่มต้นนะครับ คอนโดมิเนียมเนี่ยเขามีข้อดีมากมายนะครับไม่มีอะไรไม่ดีเลยสะดวกสบายมากๆ <laughs> เหมือนกับผมตอนนี้ครับยืนตรงนี้หล่อมากนึกว่าตัวเองเป็นพระเอกไหมไหมก็จริงๆนะคอนโดมิเนียมเนี่ยคือเขามีความสะดวกสบายมีความปลอดภัยการเดินทางสบายสบายนะครับและยิ่งอยู่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยหรือว่า เอ็ม อาร์ ที เนี่ยโอ้โหชีวิตนี่เหมือนอยู่บนสวรรค์ครับไม่ต้องขับรถขับราไปไหน save เงินไปตั้งเยอะแยะครับแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่พูดจริงๆเวลาเราไปซื้อคอนโดมิเนียม โครงการก็บอกว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องกลัวนะคุณอยู่ที่เนี่ยที่จอดรถมีพอและพอให้กับทุกๆคนแต่พออยู่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อ่ะ จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณเนี่ยไปโครงการโครงการหนึ่งครับที่เขาบอกเลยว่าเขาเนี่ย confirm ว่าใครมาอยู่ที่นี่คุณจะมีที่จอดรถเป็นชื่อของคุณใครก็จอดไม่ได้ และส่วนกลางนะครับใหญ่โตมโหฬารมากเขาให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดที่เขามีอยู่ เราจะไปที่แจ้งวัฒนะกันครับแต่จะเป็นที่ไหนกันแล้วก็ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาเพราะที่นี่เขามีชื่อว่า เมซอง การ์เด้นสักครู่เดียวครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย Workplace คอนโดมิเนียมสุขุมวิท ร้อยเจ็ด พบกับความใกล้เพียงแค่เก้าร้อยห้าสิบ เมตรจาก บี ที เอส Bearing โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ หก หก สอง สอง The Rico Town at วัชรพล ทาวน์โฮม สามชั้นใกล้ทางด่วนวัชรพล เริ่ม สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง
มาถึงแล้วคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องตกใจไปวันนี้ผมไม่ได้พาคุณมาเที่ยวที่แอเวนิวแจ้งวัฒนะนะครับ แต่จะบอกว่าตรงนี้ครับในนี้ครับตรงตึกที่มีสตาร์บัคอยู่ตรงนี้ บริเวณชั้นสองนั้นมีสำนักงานสำนักงานหนึ่งครับ ที่ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเคลมตัวเองเลยว่าเขาเป็นโครงการที่มีที่จอดรถให้กับลูกบ้านทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และส่วนกลางนะครับเขาบอกว่าให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่เขามีอยู่ จะใหญ่ขนาดไหนตอนนี้เขารออยู่แล้ว ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โครงการเมซองการ์เด้นครับ และวันนี้เราโชคดีมาก ๆ คุณผู้ชมครับ เพราะว่าเราได้อยู่กับท่านประธานสหกรณ์นะครับ ดรทวีลาภครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับท่านจะมาพูดถึงนะฮะในเรื่องข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเมซองการ์เด้นแจ้งวัฒนะ สิบ ครับ ผมทราบข่าวมาว่าที่คอนโดมิเนียมนี้ มีความพิเศษที่จะมอบให้กับลูกบ้าน ซึ่งเกี่ยวกับที่จอดรถ
ครับ
ช่วยบอกผมหน่อยว่ามันเป็นยังไงฮะ
ครับโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่มีจุดโดดเด่น
ครับ
หลายอย่างนะครับอันดับแรกเนี่ย พื้นที่ กว้าง
อืม
สองตัวอาคารเนี่ยห้องแต่ละห้องในจุดเด่นก็คืออยู่มุมหมด
อ๋อ
เป็นห้องมุมหมด นะฮะและฟลอร์หนึ่งก็มีแค่สี่ห้อง
ครับ
และอาคารหลังหนึ่งก็มีแค่ยี่สิบห้อง
อือฮึอือฮึ
มีให้เลือกหลายขนาด
ครับ
ที่สำคัญโดดเด่นก็คือ ที่จอดรถตามกฎหมายเขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะแต่ปรากฏว่าโครงการนี้ เน้นที่จอดรถให้ทุก ห้องเลยมีอิสระได้ฟรีๆหนึ่งหนึ่งที่เลย
คือความหมายของท่านคือ ถ้าคุณซื้อห้องนี้
ครับ
คุณสามารถที่จะลดหนึ่งที่ตรงนี้
เลือกได้เลยครับ
เลือกตรงไหนจุดไหนก็ได้จะเอาอยู่ใกล้ห้องคุณเดินจากตรงไหนไปก็ได้
ครับ ครับ
แต่จะเป็นของคุณ
ครับ
คนเดียว
ครับ
คนอื่นมาจอดไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ่านะครับ
อ่าจุดเด่นอันอันที่สามก็คือพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยมีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อื้อหือ
ของเกือบสามไร่เนี่ยนะฮะ
โอ้ยเยอะมากคุณผู้ชม
และเรามีคลับเฮาส์มีสระว่ายน้ำ
อือหือ
แล้วก็ มีฟิตเนส
ครับ
พร้อมให้เลย
อย่างที่ที่ผมทราบมาอีกว่าโครงการหรือคอนโดมิเนียมนี้เนี่ยจัดตั้งขึ้นมาทำขึ้นมาเนี่ย เพื่อใครฮะ
มีเราจัดขึ้นมาเพื่อสวัสดิการพนักงานและวิสาหกิจที่อยู่บริเวณนี้เป็นสวัสดิการที่ให้ราคาพิเศษ
ครับ
ถ้าพนักงานและวิสาหกิจมาซื้อเนี่ย จะได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์
คนทั่วๆไปอย่างผมล่ะครับ หรือว่าแฟนๆรายการ
ทั่วไปก็สามารถซื้อได้อย่างคุณแอนดี้อยากมาซื้อ ได้เลย
สบายเลย
สบายเลย
ซึ่งไซส์ก็ต่างกันไปป่ะฮะในในหนึ่งฟลอร์
ต่างครับ หนึ่งฟลอร์ประกอบด้วย สี่สิบห้า ตารางเมตร
โอเค
สองห้องนอน สองห้อง
ครับ
แล้วก็ สามสิบเก้า ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้อง
อืม
แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร หนึ่งห้อง
โอเค
ครับ
อยากเห็นห้องมากเลยครับวันนี้
เดี๋ยวผมจะ จะให้ไปดูโดย ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ที่นี่
โอ้โหเหรอฮะ
ฮะ
ท่านชื่ออะไรครับ
คุณเน็ต
คุณเน็ตใช่ไหมฮะโอเคได้โอเคครับนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาท่านเลยนะฮะ
ครับ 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 ครับเชิญครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนสครับ
สวัสดีค่ะคุณแอนดี้สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โอ้ขออนุญาตครับนี่ก็คือเป็นห้อง
ค่ะ
สี่สิบห้า ตารางเมตร
ถูกต้องค่ะ
นะฮะอย่างที่ดรท่านว่าท่านโอเข้ามานี่โอโถงอยู่นะ
ค่ะ
ใหญ่นะ
ก็พอสมควรค่ะอยู่สบายค่ะ
นะครับ และนี่เป็นส่วน kitchen อันนี้คือให้หมดเลยไหมครับ หรือยังไง
เอ่ออันนี้ให้หมดเลยค่ะชุดครัวเราให้แบบนี้เลยนะคะ
ให้อย่างนี้เลยเหรอฮะ
อย่างนี้เลยค่ะทั้งเตาทั้งฮูดแล้วก็ซิงค์
โอ้มีที่ใส่ไมโครเวฟเรียบร้อย
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูห้องนอนดีกว่าไหมฮะ
เชิญค่ะ
มาเลยครับ ห้องไหนเอ่ย
เอ่ออันนี้จะเป็นห้อง master ค่ะห้องใหญ่
เชิญเลยครับ
นี่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับ ว้าวว้าวว้าวดูสิ นี่ห้องใหญ่สุดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคเลย แอร์มีให้
มีให้ค่ะมีให้ทุกห้อง
โอเคครับ เยี่ยม ไปครับ
ห้องเล็กค่ะ
เดี๋ยวไปดูห้องเล็กสิ นี่ครับ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห ห้องอบอุ่นมากๆเลยอะ แล้วด้วยเข้าใจเนอะว่าด้วยความที่ตัวพี่เองก็ตั้งใจที่แบบว่าให้มันอยู่แต่ในแต่ละ มุมโซนของแต่ละชั้นใช่ไหมฮะ
มุมใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเออเดี๋ยวนี้ลูกค้าส่วนใหญ่อยาก อยากได้ห้องมุมอยากอยู่แบบเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึอันนี้ให้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ให้ค่ะ อันนี้ให้ด้วยค่ะ
ให้หมดเลย โอเค ได้ ส่วนด้านในนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำค่ะ
แล้วก็อ๋อมีเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ยห้องน้ำใหญ่เลย ว้าว
ค่ะ
ให้อย่างนี้ สุขภัณฑ์นี้ให้อย่างนี้เลยป่ะครับ
ให้แบบนี้เลยค่ะ
เหรอ โอ้โห
ห้องน้ำคือเราให้แบบอย่างนี้เลยค่ะมันเครื่องทำน้ำอุ่นฉากกั้นให้
บานเลื่อนอะไรก็ได้อย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ดูห้องกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ทราบข้อมูลเกี่ยวกับโครงการไปแล้ว คราวนี้คงต้องถามว่าตอนนี้โครงการของเราเนี่ยไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ตอนนี้เริ่มตอกเสาเข็มแล้วค่ะขึ้นตึกที่สองแล้วค่ะ
ก็น่าจะแล้วเสร็จสัก
ก็ประมาณกลางๆปีหน้าก็เสร็จแล้วค่ะ
แล้วราคาล่ะครับ
ราคาเราเริ่มต้นที่ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะหนึ่งห้องนอน
ครับ อืม
หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น
อื
แล้ว
ม
อีก type หนึ่งคือ สามสิบเก้า ตารางเมตร อันนี้ก็เป็นหนึ่งห้องนอนเหมือนกัน
ครับ
เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
อื
สำหรับ
ม
ไทป์ที่เราดูไปเมื่อกี้นี้นะคะที่ห้องตัวอย่าง
ครับ
สี่สิบห้า ตารางเมตร สองห้องนอน เริ่มต้นที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น ค่ะ
น่าสนใจมากและที่สำคัญคือ fully fitted
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับ นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้ว ยังไงฝากด้วยกันกับโครงการ
เมซองการ์เด้นค่ะ
เมซองการ์เด้นครับ ขอบคุณพี่เนสมากครับ
ขอบคุณค่ะ
จะบอกให้คุณผู้ชมครับว่านอกจากได้ดูรายการของเราแล้วนะครับ ตามทาง Facebook หรือว่า YouTube เนี่ย แน่นอนครับวันนี้เราก็มีของขวัญดีๆให้กับทุกๆคนนะครับในการที่จะมาร่วมกันมาเป็นส่วนหนึ่งกับ Home Buyers Guide และ Robinson ครับเพราะนี้เนี่ยถ้าคุณเนี่ยเข้ามานะฮะและคลิกไลค์ให้เหตุผลกันสักหน่อยว่าทำไมคุณถึงชอบรายการนี้นะฮะไม่ใช่แค่พิธีกรอย่างเดียวนะครับเราพูดถึงอย่างอื่นๆโครงการดีๆที่เราพาคุณไปมาเนี่ยมีที่ไหนที่คุณชอบบ้างแล้วก็ส่งเข้ามาครับเรามีสาม Robinson Bean Bag มอบให้กับทุกๆคนเลยนะครับยังไงรีบส่งเข้ามานะครับเพราะว่าเรามีจำกัดจริงๆนะนะอยากให้จริงๆครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับนี่คือรายการที่ทำให้คุณเนี่ยได้รู้ว่าที่อยู่อาศัยดีๆเนี่ยมีอยู่เยอะมากแต่อันไหนล่ะที่จะเหมาะคุณที่สุดต้องดูรายการนี้ครับทำเลเด่นๆโครงการได้ดี Home Buyers Guide จัดให้และผมแอนดี้เขตมุกจะอาสาพาคุณไปให้ถึงที่เลยทีเดียววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ